มาจ้าท่านผู้ชมจ๋าผักบุ้งพี่แบมก็งามแล้วนะคะ อีตูลาวเด้อจ้าเบิ่งดูค่าแต่ไลฟ์สด เห็นผักหญ้าป่าย่ำแล้วอยากสิฮ้องไห้นะจ้ะ เพราะว่าเจ้าของมัวแต่เข้าไลฟ์สดแล้วก็บ่ได้หัวซ่าผักเบิ่งดู เบิ่งจนสิแก่หมดแล้วจ้ะ หม่องนี้ว่าสิปลูกโหระพาก็บ่ได้ฮอดปลูก เบิ่งจนมันสิแก่ให้จากเลยจ้ะเบิ่งมันสิเป็นดอกแล้ว อีตูลาวนะจ้ะ พอใส่ลาบแล้วเนาะเอ้ยพอใส่หมกแล้วเนาะบักพริกเนาะจ้ะปีนี้ นี่ก็สิเป็นดอกแล้ว เบิ่งบักแลดิกกันเนาะเบิ่งดู เบิ่งพี่แบมสิกึ่งให้เบิ่งแต่หรือต้นมันบ่เนี่ยเบิ่งดู กินให้ข่อยแหน่กินข่อยแหน่บอมแบมมันก็สิว่าว่ะเบิ่งหัวนี่หัวบักใหญ่เด้อจ้ะ เบิ่ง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 พี่แบมก็สิ โอ้ย แบมก็เอาปลามาทอดอยู่บ้านเนาะ ปีนี้เป็นปีแรกที่ลองเอาต้นมะเขือเทศมาปลูกข้างนอกแล้วจ้ะปลูกนอกบ้านกระจก อันนี้ผักตำนินฝรั่ง เพิ่งเลิกงานจ้ะ เลิกงานแล้วก็บ่ได้เข้าไลฟ์สดไผเด้อจ้ะ อันนี้กะหล่ำห่อ อันนี้ผักกาดเบิ่งสิให้เบิ่งเด้อจ้ะ สิเปิดให้เบิ่ง เปิดผ้าอบก็พบนางมโนราเห็นบ่จ้ะสลัดพี่แบม เบิ่งดู เบิ่งมันเป็นห่อมันเริ่มจะเป็นห่อละลิตนมันบ่เนี่ย เข้ามาแต่ไลฟ์สดหมู่หลายบ่ได้มีเวลาหาฮอดผักเจ้าของ ลิตนคนเฮ็ดให้ก็ลิตนเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ะผักกลางมุ้งพี่แบม อันนี้หอมหัวใหญ่ พุ่นนั้นพุ่นก็เป็นสตรอเบอรี่ สิพามาเบิ่งอันนี้ นี่จ้าหญ้าตั๊กแตนนะจ้า พี่แบมกามีหญ้าตั๊กแตนเด้อจ้า เนี่ย ว่าท่านเฮ็ดข้างให้มันอยู่ว่าสิซื้อดินมาใส่อีกถุงหนึ่ง พ่อใหญ่ลาเฮ็ดกับข้าวให้พี่แบมเด้อจ้า เลิกงานมาก็มีคนเฮ็ดกับข้าวให้เนาะ แล้วเฮ็ดหยังให้กิน เปิดเบิ่งบ่นี่ พี่แบมว่าสิเอาน้ำปลาร้ามาต้มข้างนอกสวน ว้าวพ่อใหญ่ปิ้งย่าง ใส่แก๊สเด้อจ้ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ